ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเราก็จะพาชมร้านของเรานะคะ ซึ่งร้านของเราก็คือร้าน เกี๊ยวปลา TengHai นั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าร้านของเรา ด้านหน้าก็จะกว้าง 5 เมตรนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็ 5 เมตรค่ะ กว้างคูณยาวก็คือ5คูณ5ค่ะ แล้วก็ร้านของเราจะมีบันไดนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ป้ายหน้าร้านจะเป็นเหมือนป้าย pop-up ค่ะ ที่เป็นตัวหนังสือนูนค่ะ ค่ะ แล้วก็ภายในร้านนะคะ ภายในร้านของเราจะมี 5 โต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะบาร์ที่สำหรับนั่ง กินฝั่งนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นฝั่งโต๊ะบาร์ค่ะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ โซนนี้เป็นโซนทำ เกี๊ยวปลาให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็อันนี้จะ เป็นห้องน้ำค่ะสำหรับ ลูกค้า ส่วนป้ายตรงนี้ก็จะคือป้ายตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนนี้เป็นป้ายบอกเมนูค่ะสำหรับลูกค้าที่แบบว่ามองเข้ามาแล้วแบบเห็นเมนูค่ะ แล้วก็จะมีเมนูที่โต๊ะให้อีกนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็น มุมบนของร้านเราค่ะ ค่ะ การบริการของเราก็คือจะมี พนักงานคอยเสิร์ฟแล้วก็ให้เมนูกับ ลูกค้าค่ะ ค่ะสำหรับการดูร้านก็มีหน้าประมาณนี้ค่ะ การตกแต่งก็คือมีต้นไม้ แล้วก็ภายในร้านก็จะมีไฟ น่าจะเป็นร้าน ติดแอร์ค่ะสำหรับแต่ว่า คนที่ซื้อแฟรนไชส์สำหรับบางคนไม่อยากติดก็เป็นพัดลมก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แนวร้านก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ